มาเริ่มกันที่แชมเปี้ยนตัวแรกเลยนะครับกับอาเซีย The Emperor of the Sand โดยพระนามของจักรพรรดิแห่งชูริมานี้อ่านว่าอาเซีย หรือจะอ่านว่าเอเซียก็ได้แล้วแต่สำเนียงครับ
ต่อไปนะคะจะเป็นแชมเปี้ยนสองตัวที่มีชื่อคล้ายกันมาก แล้วเวลาที่เราเล่นเนี่ยอาจจะมีการสื่อสารได้ผิดกันเลยทีเดียวนะคะ ก็คือ Alistar the Minotaur และ Kalista the Spear of Vengeance โดยชื่อของพวกเขาอ่านว่า Arista กับ Kalista นะคะ
แชมเปี้ยนตัวต่อมานะครับ เป็นแชมเปี้ยนที่เพิ่งได้รับการอัปเดตสกิล โดยที่เป็นหนึ่งใน Juggernaut หรือว่าบุคคลที่ไม่สามารถหยุดได้ของ League of Legends สมัยใหม่นะครับ ชื่อของเขาคือ Mordekaiser อ่านว่า Mordekaiser the Master of Metal โดยชื่อของเขาแบ่งออกเป็นสี่พยางค์คือ Mordekaiser เราจะอ่านผิดเป็น Mordekaiser ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเป็นตัว D และตัว E เข้าใจตรงกันนะ
แชมเปี้ยนตัวถัดมานะคะ มีเสียงตัวอักษรนำที่ไม่ต้องออกเสียง ให้ออกเสียงตัวถัดไปได้เลยนะคะ ก็คือ นา The Missing Link ชื่อของเขานะคะ อ่านว่า นา นอหนู สระอา รอเรือกะลัน
สำหรับแชมป์ตัวถัดมานะครับ เป็นแชมป์ที่ครองตำแหน่งแชมเปี้ยนที่มีชื่อยาวที่สุดใน League of Legends ในขณะนี้กับ Heimerdinger The Revered Inventor สมญานามของเขาหมายถึงผู้ที่เคารพในงานประดิษฐ์ โดยตัว Heimerdinger เองก็ชอบประดิษฐ์เทคโนโลยีล้ำหน้าหลายอย่าง เช่น เอช ยี่สิบแปด จี Evolution Turret หรือว่าป้อมปืนประจำตัวของเขา ซึ่งเป็นสกิล Q ของเขานั่นเอง และ Reconnaissance Operation Frontline Copter หรือ อาร์ โอ เอฟ แอล Copter เครื่องบินของคอกิ และสิ่งประดิษฐ์ที่ทุกคนอาจจะคาดไม่ถึงนั่นคือ The Seven Lens of Insight Goggle ของ Master Yi ชื่อของเขาอ่านได้สี่พยางค์คือ Heimerdinger หรือจะอ่านว่า Dinger ก็ได้แล้วแต่สำเนียงครับ
แชมเปี้ยนคนต่อไปนะคะ เป็นแชมเปี้ยนหญิงผมสีฟ้า Jinx the Loose Cannon ชื่อของเธอหมายถึงตัวนำพาความหายนะ ซึ่งตรงกับ conductor เอ้ย character เอ้ย ถูกแล้วของเธอนั่นเองค่ะ โดยในเนื้อร้องของเพลง Get Jinx นะคะ ก็มีชื่อของเธออยู่ เราลองไปฟังเนื้อร้องเท่านั้นกันเลยค่ะ แต่หลายคนก็ยังเรียกผิดอยู่กันจนแบบนะ บางทีเล่นเล่นอยู่ก็แบบ จิ้น จิ้น ยิงจิ้น โอ๊ะคือแบบอ่านว่าจิงนะคะ อ่านดีๆ อ่านว่าจิงส์ค่ะ
สำหรับแชมป์ตัวต่อไป Nocturne The Eternal Nightmare Nocturne ฝันร้ายชั่วนิรันดร์ ชื่อของเขาอ่านว่า Nocturne ถึงแม้ในคำว่า turn จะมีตัวอักษรมากเกินไปนิดนึง แต่ก็อ่านแค่คำว่า turn คำเดียว ดังนั้นชื่อที่ถูกต้องที่สุดคือ Nocturne
แชมเปี้ยนตัวต่อไปนะคะ เป็นราชาแห่งหนองน้ำ Tahm Kench The River King ซึ่งปัจจุบันนะคะ ไม่ทราบแน่ชัดว่าเป็นสายพันธุ์ปลาหรือสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำกันแน่ ชื่อของเขาอ่านว่า Tahm Kench นะคะ ซึ่งนั่นเป็นชื่อที่อ่านถูกต้องที่สุดแล้วค่ะ จบปิ้ง
แชมป์ตัวต่อไปนะครับ Grave the Outlaw ซึ่งชื่อของเขาอ่านว่า Grave หลายคนอาจจะอ่านผิดเป็น Graves ซึ่งผมเคยเห็นเคสหนึ่งที่ผมได้เอาลงเพจไปแล้วด้วย เขาอ่านว่ากราบ ทั้งคนส่งมาทั้งผมเงิบทั้งสองคนเลย Grave อ่านว่า Grave ไม่ต้องมากราเวสหรือกราบทั้งนั้นครับ
แชมเปี้ยนคนถัดไปนะคะ เป็นสุดหล่อของ League of Legends เลยก็ว่าได้นะคะ นั่นก็คือ
Draven
เฮ้ย เจสค่ะ เจส The Defender of Tomorrow หลายคนนะคะ อาจจะอ่านผิดเป็น เจสซี่ เจฟฟี่ เจสซี่ ก็มีนะคะ แต่จริงๆแล้วนะคะ อ่านว่า เจสค่ะ
แชมเปี้ยนคนถัดมานะครับ เป็นนักวิทยาศาสตร์คลั่งแห่งเมืองซอน ด็อกเตอร์มุนโด The Madman of Zon โดยตัวด็อกเตอร์มุนโดเองก็พูดชื่อตัวเองในเกมหลายรอบอยู่นะครับ แต่หลายคนก็ยังเรียกผิดเป็นมันโด มันดุ หรือมุนโดกันเลยนะครับ ซึ่งชื่อที่ถูกต้องที่สุดก็คือด็อกเตอร์มุนโดครับ
แถมพิเศษสำหรับแชมเปี้ยนใหม่ประจำ patch นี้นะคะ ก็คือ Kindred the Eternal Hunter พรานผู้หูแกะหมาป่า อ่านว่า Kindred นะคะ Kindred นะคะ เหมาะจริงๆสำหรับเข้าป่า อย่าเลยขอร้องล่ะ เอาไป เอ ดี หรือจะเอาไป mid เนี่ย โดยระยะการโจมตีของ Kindred นะคะ มีระยะการโจมตีที่ใกล้กว่าแชมเปี้ยนสาย เอ ดี ซี ทั่วไปค่ะ ซึ่งทำให้เสียเปรียบในการยืนเลน รวมไปถึงการเก็บ stack ของสกิล Passive Mark of Kindred อีกด้วยค่ะ
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับชื่อแชมเปี้ยนแบบไทยถูกคลิปที่ สาม ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามผลงานนะครับ ทั้งทาง channel ของ YouTube ในเพจ League of เจี๋ยมเจี้ยม รวมไปถึงเพจ League of เจี๋ยมเจี้ยม Shop หากชื่นชอบผลงานก็กรุณาเห็นปุ่ม Subscribe หรือปุ่ม Like เป็นศัตรูในเลนของคุณแล้วกดให้ยับ ขอบคุณครับ